สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี หมดทุกท่านเด้อ วันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ซานกับบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องมื้อนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปพูนไปเฮือนนางนุ้ยเนาะพี่น้อง ไปเฮือนนางนุ้ยสุเพิ่นอาพากันตัดต้นฟ้าวอยู่ตอนนี้ เข้ามาแต่นาพี่น้องกะบ่ทันจักว่าเขาสิอันตัดขาดแล้วบ่จักสุเพิ่นตัดอันบ่อนที่เพิ่นจะเกาะเกาะเฮือนนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดเฮือนเนาะเพราะว่าต้นฟ้าวนะมันมันคัดหั้นนะเขาก็เลยเขาก็เลยสิตัดออกให้มันคันสิว่าเกะกะหั้นนะว่าอย่างหนึ่งกับพี่น้องก็เลยตัดออกเนาะกะตอนนี้เขากำลังตัดอยู่พี่น้องเขาก็บ่ฮู้ว่าข้อยสิไปทันหรือบ่เนาะไปทันตอนเขาตัดหรือบ่กะได้ยินแต่เสียงเพิ่นตัดอยู่ตอนนี้พี่น้องกะไปเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเพราะว่า <laughs> ย้านบ่ทันเขาหั้นนะพี่น้องกะเฮือนกะติดกันนี่แหละพี่น้องไปเลยเนาะไปเบิ่งมายืนคอกินน้ำมะพร้าว <laughs> มียังอายก้นอีก ผู้บ่าวอายดากขาด <laughs> เออสิลงเลย พี่น้องอ่ะ
วาดน้ำ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สวยขับมาไปตายไปละยาแล้วเหมือนหมา
อืมชมชมบ่แซ่บเนาะมะพร้าวนี่ส้มเนาะเข้าไปกิน เข้าไปกินอัน <laughs> ยอดมันต่อ ไปลงแล้วก็สิเอาต้นลงต่อบ่
ลำมันบนต้น
เอาเหงามันลำมันพี่น้องลำพร้าวเนาะบ่แม่นลำมัน <laughs>
อ้าวเนาะพี่น้อง
จะแอลรุ่นใหม่ <laughs> เพิ่นอายดากขาด
แซ่บอยู่ดิ
ผู้บ่าวอายดากขาด ตัดนะแม่ปลายมันนี่กาเป็นตาเสียดายพี่น้อง มันยังบ่ใหญ่เนาะ มันบ่แม่นมะพร้าวแตง กินมันก็บ่แซ่บ มันฝาด มันฝาด มันบ่หวาน มะพร้าวอยู่เรือนข้อยน่ะหวาน เดี๋ยวเพิ่นสิแกะเอาอันยอดมัน ส่วนผู้นี้ก็สิตัด ตัดเหง้ามันพี่น้อง
เมื่อเอาบล็อกมาจอด
ช่องยอดพุ่นเนาะ จักเพิ่นได้แล้วพี่น้อง <laughs> เช็ดบาดนี่ เพิ่นตัดออกนี่เพิ่นสิอัน ก็ออกทางหน้าอีกพี่น้องเฮ็ดหน้าบ้านแล้วว่า จักพี่ทางอันนั้นก็ได้ <laughs> หอมน้ำมันอันนี้เด้ น้ำมันยังอันนี้คือหอมแท้ รวมแล้วต้นพร้าวมันก็เป็นสองต้นพ่อพี่น้อง แกะเอายอดมันไปกิน
หยดก็อ่อนนะลอง
บางคนเพิ่นก็นึ่งแกงเนาะชาวพิน
แกงกินหนึ่งกิน
แกงกินนึ่งกินพี่น้องเอ้ย บัดแกะแล้วจักสิใหญ่ส่ำใด
ใหญ่แล้ว ยังแม่นเว้ย
ตัวแบบยอดเขาโขกเพลงเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวน้อย
อยากจะน้อยมันห่างกันได้
เฮาว่าผ้าพันปกปกปกสิได้
โอ้ยผ้าแห้งยากมันบ่ได้เข้า
พันบนมันอ่อนพันบนมันแข็ง
เอาเลื่อยมาเลื่อยเอาแล้วพี่น้อง ผ้าพันก็สิบ่เข้า ปาดก็ขั่วอ่อนลงจ้วยๆ
เพื่อ มันเป็นขยุ่งมันตัดง่าย
แบะก็กินฮอดใบพร้าวนะอันนี้
ว่ามันหิวได้งามเนี่ยมันเด็ดใบไม้
มันขาดแล้วก็ปอกง่ายเติบได้เนาะ หงาออกหงาออกโลด สบาย
ลองชิว่าคือ คาอีก หามันเข้าเลิกบ่ได้นี่
มันหนีบบ่จัก
บ่อันขีดมันละคุลงใส่มันบ่ออก มันกำไว้เลย
ครอบครัวสามัคคีวะ
ว้ายน้ำมันนี่
อยู่แล้วเรียบร้อย
กัดปุดบัดนี้ สิแล้วแล้ว
เบื้องหน้านี่มัน
เจ้าว่ากินได้แล้วปะจัก เนาะอ่อนๆหนึ่ง
ยัง เขียวดีแต่ยังแข็งแห้ง
มา อืมกินมันก่อน
เป็นไง
มันอ่อนแล้ว บางทีชอบเนาะ
เอา
บัดหน้ายาวก็มันย่อมมาอีก
ได้แล้ว <laughs>
ลังเข้าที่ ลังเข้าที่นะ
มันเห็ดเห็ดลายกล่องไปมันคุ้มเนาะ แบบว่าเฮาก็เอาฝ่ามือสำนั้น
สีผสมผสานกันเนาะ
เฮาบ่ได้เอาหลาย
เอาอย่า
ยังนี่ลูก
ไม่ล้างอีลูก จะไปอยู่ไปกันเจนหน่อยอ่ะ
จ้า
เอาอย่า
ปีนี้อ่ะ พี หก
ออกคักอะไรอ่ะอะไรอ่ะ บันบันมันบันมัน
ก็ผักอะไรเนาะ ตัดผู้ได้แม่ผู้ตัดหัวกระโพยอันนั้นผู้อื้อ
นี่นี่ตัดอันนี้
อืม
เออตัดบนฟ้าละยุค่ะ
สิมาตัดยังในนี่
เอายังลอกระเบิด
ยังเราระเบิด
ลอกบ่กระตัดโลดตัวนะฮะ
ออกนี่แล้วก็ลอก
มันจะหมดแล้ว
มันจังบนา มันไม่ได้นักเลย
มันจำบ่ขาดเนาะ
เอาเลื่อยได้ไปเลย
แกงใส่ซีน
ฮ่า
หานหักแล้วเก
เขาตัวเองเอาไปปล่อย
บ่มันหักอยู่แล้วเห็นมันเป็นท่อนอยู่
ย
มันฮักแต่เก่ามัน
มาเทียม
ใจยันอย่าไปเอ้ย
พัดเนี้ยเข้านี่ก็
มันก็สิกินอันแก่ๆมันเนาะ
ง่ะ
ว้าลูกโลกคอยโลแซบอะไรผู้เจ้าชิมด
จบไปแล้ว
ก็มันแซ่บมันหวานค่ะ
เลย
มันแซ่บได้อันนี้ฮะชั่วมันหยัง
บ่ลูก
ของอร่อย <laughs> นี่พี่น้องแล้วไปเลย
พี่เบะเด้
กินได้เบิดเนาะนี่ อันนี้เป็นยอดมัน
แล่บ่มาปอกไม่ดีผ่าคอ
สำแขนเลย กว่าฮอดแขนก่อยกำบ่หุ่มเลยพี่น้องเอ้ย บักใหญ่หนึ่งเนาะ ไปผ่าหัวน่ะต่อ
เออ
ตอนนี้ยอดที่สองจะขาดแล้วพี่น้อง ระบาดมาเอามาให้เนาะ เขาตัดให้แล้วแล้วเขาก็ปาให้ โอ้ย นี่ ก็ วางอ่า กินได้ก็ได้พี่น้อง พอดีเสร็จ โอ้ยหมดอะไร
นี่โบราณ
เรื่องไหน
ขายที่ตรง
ได้ก็ได้
บอกแล้วเขาก็มือ
แล้วล่ะนี่
ยังอีกอันหนึ่งเลย
ก้อยนักมาสายัน สายัน
เดี๋ยว
แล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
เจ๊ มันข้าวไป
เริ่มวันยังนะ
มันพัง มันแพงมากนะ
ยอดกาได้ปันกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พูละน้อยเนาะ รสชาติมันก็สิหวานหวานมันมันๆ เพิ่นนี่ก็จะเอาไปอ่า แกงใส่กระดูกพี่น้อง หรือว่า แกงใส่หยังก็ได้นั่นแหละ ส่วนข้อยก็ ก็สิบ่ได้เฮ็ดกินให้เบิ่งตามเคยพี่น้องเพราะว่า คำพูดแม่เราสิเฮ็ดกินเนาะ ก็มีแต่ไป มีแต่ไปถากมาไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะเพิ่นได้อัน เอาต้นพร้าวออกพี่น้อง เพราะว่านางนุ้ยเพิ่นสิเกาะเป็นเฮือนไผออกทางนั้น ก็ได้แต่ยินดีนำน้องเนาะ เพิ่นสิได้ ความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนานี่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง พ้อกันคลิปใหม่เด้อ สบายดี เช้าอันสวยแล้วพี่น้องแดดแห้งๆ